สวัสดีจ้า นี่สันส้มจ้ะก้อนสันส้มก้อนใหญ่ๆเอาลงไปแกว่งน้ำ แกว่งที่เราพอใจแกว่งนั่นเนี่ยไม่ต้องแกว่งมากเดี๋ยวเขาจะฝาดแล้วก็เอาผักเราลงไปเนี่ยเป็นถั่วพูเนี่ยเนาะเอาลงไปทีละน้อยอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เราก็เอามานั่นเนี่ย แล้วก็เอามาแกะเอาไอ้เนี่ยเขาออก เดี๋ยวเราก็เอาแช่ไว้ใหม่อีกแป๊บหนึ่งเนี่ยนี่เราแกะอันนี้ออกก่อนแกะ สะดือเขาเนี่ยดอกเขาเนี่ยคาอยู่เนี่ย ทำให้แล้วก็ทำให้ผักกรอบด้วยจ้ะ ยืดอายุผักด้วย แล้วผักกาดผักชีอะไรเราก็ทำได้หมดเลยจ้ะเนี่ย ผักกาดผักชีผักถั่ว ได้หมดเลยตำลึงก็ได้จ้ะเนี่ยตำลึงย่าก็เก็บมา เต็มตะกร้าเนี่ยไว้ขายพรุ่งนี้เช้าจ้ะนี่ตำลึง ตำลึงสวยๆเลยจ้ะ ตำลึงสวยๆเลย <laughs> นี่ผัก อันนี้จะเป็นผัก กาดผักกาดหินเขาจะแตกทีหลัง เขาจะแตกขึ้นมาเอง แต่เก็บไปสองหนสามหนเขาก็จะแตกอยู่อย่างนี้จ้ะ <laughs>